วันนี้ผมจะมา challenge ทีมงานให้เป็นชาวสวนในไร่ทุเรียนเพื่อแลกกับการขึ้นเงินเดือนพิเศษสำหรับผู้ที่ชนะใน challenge นี้แต่จะบอกเลยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะในสวนทุเรียนเราจะต้องปีนขึ้นไปเก็บที่ทั้งความยากและอันตรายพร้อมทั้งผมยังเตรียมอุปสรรคมากมายมาให้พวกเขาผ่านมันไป ซึ่งจะทุลักทุเลแค่ไหนต้องฝ่าฟันอะไรบ้างใครจะได้รับเงินเดือนพิเศษนี้ไปกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูกันเลย แล้ววันนี้ครับผมเห็นทุกคนครับทีมงานของผมเนี่ยอยากได้เงินเดือนเพิ่มครับอยากได้โบนัสพิเศษครับผมเลยพาทุกคนมาทำอาชีพพิเศษในวันนี้คือรับจ้างเก็บทุเรียนครับผม และตอนนี้ผมมาที่สวนทุเรียนของเพจสถานีทุเรียนภูผาครับผมซึ่งขนาดใหญ่มากๆในวันนี้ครับที่เราจะมาเก็บทุเรียนในวันนี้ครับผมใครที่สามารถหาทุเรียนที่ดีที่สุดของที่นี่ครับบุคคลคนนั้นจะได้รับเงินเดือนขึ้นครับผม และผู้ที่ตัดสินนะครับว่าใครที่จะหาทุเรียนที่ดีที่สุดได้ก็คือเจ้าของสวนครับขอเชิญพี่ปุ้ยครับ พี่ปุ้ยวันนี้ก็จะเป็นเจ้าของสวนแล้วก็จะมาคัดเลือกว่าใครที่หาทุเรียนได้ดีที่สุดในวันนี้
ก่อนที่จะเริ่ม ผมมีอาวุธแจกครับ ที่นี่มีของที่น่ากลัวกว่าเสือ
อย่าบอกนะ
จบน่ารักเลย ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โดยคุณจะว่าผมไม่แจกจริงครับ
นี่คุณจะดูเท่าไหร่เอา ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
100,000 บาท และกติกาภารกิจของทุกคนนั่นก็คือ กติกาข้อที่1ห้ามวางทุเรียนบนพื้นเด็ดขาดไม่งั้นจะหาว่าไม่เตือน 2ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกทุเรียนที่ดีที่สุดทั้งหมด3ลูกเมื่อเจอนายพรานต้องหนีให้เร็วที่สุดห้ามโดนยิงเด็ดขาดไม่ฉะนั้นจะถือว่าตายเมื่อมีผึ้งก็มาต่อยห้ามตอบโต้ในทุกกรณีเพราะมันคือสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ 5ผู้เข้าแข่งขันจะต้องดูแลทุเรียนของตัวเองเป็นอย่างดีห้ามไม่ทุเรียนหายโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นจะไม่ได้รับเงินเดือนพิเศษข้อ6หากได้ยินเสียงนกหวีดทุกคนจะต้องหยุดทุกกิจกรรมและมารวมตัวกัน 7ห้ามโดนหมากัดมิฉะนั้นจะถือว่าตายเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
ทุกคนพร้อมแล้วก็ขอให้เริ่มภารกิจได้เลยครับ
เริ่มภารกิจเลยทุกคน
ผมรับ
เดี๋ยวมึงไปกูไป
เฮ้ยเอ้าทำไมคุณแบกพักพวกเฮ้ย
ผมรับให้พี่เอาไหมเอาได้ดิ
จะเล่นคุณ
เอ้ย
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
อยู่กับบังด้วยจัด เฮ้ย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 
ผมรับอยู่
เฮ้ย
ไอ้มาร์กยังไม่เริ่มเลยเฮ้ย
กูไม่รอดแล้วไอ้เหี้ยจะเก็บทุเรียนในบันไดยังไม่รอด
มึงอยู่ตรงกลางทำไม
อะไรอ่ะ
มึงไปอยู่หัวกันท้ายแล้วมึงอยู่ตรงกลางทำไม
ไอ้โง่
นี่เลยแผนก
ไม่ตามเขาให้เขาเก็บให้
ขอให้อยู่กับหนุ่มชาวใต้คนนี้ของจริง
เลือกลูกไว้ยังครับ
ตอนนี้ต้องให้พี่อันขึ้นไปเลือกครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนรับ
ทุเรียนหล่นพื้นเด็ดขาดต้อมถ้ารับพลาดปุ๊บถ้ารู้ว่าไอ้ไม่รอดแน่ ขาเขี่ยแล้วก็โมงเข้าตะกร้อเฮ้ยตะกร้า ที่จะขึ้นไปก่อนเดี๋ยวส่งบอกให้ส่งให้นะ
พี่อัน
ครับ
สูตรเบิ้มว่ะ
เฮ้ย
กินอยู่ตัวปะ
เอานะพร้อมนะพร้อม1 2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยืมมีดหน่อยดิ
อะไรอ่ะอะไร
ไม่มีที่ตัดอ่ะ
กูก็เก็บเหมือนกัน เริ่มสอง เฮ้ยไม่โดนพื้นว้าวโคตรใหญ่เลย
คนกำลังขมักเขม้นนะครับผมกำลังไปเอาทุเรียนนะครับก็มีการตั้งบันไดตอนนี้อัน โยนมาให้ลี่นะครับ
ไม่กินทุเรียนด้วยนะมาเก็บทุเรียน
ขมักเขม้นนะพวกนี้น่าได้เงินเดือนนะพวกเนี้ยผมมี หมาด้วยคนหมา ไปเลยครับหมาไปครับ
หมา เฮ้ยไอ้ต้อมเร็วกูล่ะ
ไว้ก่อนพี่มันปีนไม่เป็นหมาไม่ได้อ่อน
หมาตามนี่
ไอ้ต้อมล่อหมาไปก่อนไอ้รีบเตรียมรับทุเรียนโอเค
มึงวิ่งสองขาก็ได้นะมึงวิ่งสองขาก็ได้นะ มึงวิ่ง
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
สองขาก็ได้นะ
ไปหมาหนีหมาหนีหมา
ข้าวทื่อแม่
หมาไล่
เดี๋ยวกูฟาดมึงมากูฟาดอ่ะกูไม่ได้สัมผัสแต่กูฟาดมึงได้อ่ะมึงกลัวปะล่ะ มึงไม่กลัวกูกลัวนะ
เอาเหี้ยอะไรล่ะ
หยุดเฮ้ยหยุดทำหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดทำเขาเป่านกหวีดหยุดทำหยุดทำเขาเป่านกหวีดไง
โอ้ดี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 กลับไปกลับไป
ไอ้เหี้ยขโมยไม้กู
ยืมเดี๋ยวมาคือ
เราจะเอาลูกนั้น
เล็กๆนะเฮ้ยบางทีลูกใหญ่อาจจะไม่ได้สวยที่สุดก็ได้นะ
มันอาจจะเป็นลูกเล็กก็ได้
มันจะเป็นลูกเล็กเจน
เอาตัวไหน
คุณจะมาเรีย
นี่มันเอาต้นเล็กเอาลูกเน้นสวย
กะมาให้คุณลูกค้าแดกวะ
<laughs>
หนึ่งสอง
แต่มันจะสอยลูกเล็กนะ
โอ้
ย เขาเรียกว่าลูก คิมิโนโตะ
ทำไมสอยลูกเล็กวะ เขาคิดว่าลูกเล็กอาจจะมีมูลค่าภารกิจทุกคนนี้ต้องหา3ลูกนะครับจะได้คนละ3ลูกที่ดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะให้เด็กสวนไปเสิร์ฟน้ำนะครับผมเดินพี่เดินไปตรงกลางแล้วแบบผมเอาน้ำมาเสิร์ฟครับ
น้ำอะไรครับพี่
อ๋อเจ้าของสวนก็มาให้
อ๋อผมมีน้ำอยู่แล้ว
หิวน้ำจังเลย
เฮ้ยพอหิว
ไม่แกล้ง
ไม่แกล้งไม่แกล้งพี่
มีติดอะไร
เขาจะมีติดโจทย์ไว้เปล่าว่าน้ำแดงได้นี้น้ำแดงโดนอันนี้เปล่าน้ำไม่มีในกติกานี่
ไม่เขาอาจจะเสริมเพราะว่ารางวัลพิเศษอาจจะมาในรูปแบบไหนเพราะว่าตอนนี้คือสิ่งที่แปลกที่สุดคือวอลมีขวดเดียว
ใครไม่หยิบน้ำโดนวะ
เอาเป็นไปได้หมดนะ
ใครไม่หยิบโดนเปล่า
<laughs>
อะไร กินอ่ะ
ตอนเนี้ยเอากับไม่เอาอยู่ที่ดวงนะ คนเอาโดนคนไม่เอาโดนมึงเลือกอะไรตอนนี้ไอ้ตั้มมาเอาน้ำคนละขวด
ใครไม่หยิบโดนเปล่า ขโมยไปแล้วครับ
พี่มาพี่นักขโมยทุเรียน
อ้าว
พวกมึงนี่มันเหี้ยจริงๆ
ไงโค้กรสชาติดีไหม
วอร์มปากวอร์มปาก
สุดยอดหน้าที่เลยพี่ โคตรเก่งเลยครับตอนนี้เขากำลังโฟล์เกินนะเดี๋ยวผมส่งผึ้งไปต่อยนะทุกคนนี่ผึ้งของเราครับส่งไปคนดีแล้ว เชิญครับ
เราทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถามจริง ถามจริง
มึงถามมาดิว่าผึ้งเนี่ยมันแปรงฟันไหม เมื่อผึ้งเข้ามาต่อยห้ามตอบโต้กับทุกกรณีห้ามตอบโต้มันไงแต่ถ้ามึงไม่ต่อยกูก็ต่อยมึงได้ก่อนเลย
เฮ้ยผึ้งมา
ไปไหนเนี่ย
มาต่อยมาต่อย
เอาผึ้งบินแต่ผึ้งไม่ต่อย อะไรผึ้งวะ
อ๋อมันสายบินสายบิน
มึงกดอะไรกูป่ะถามจริง
กลับมาแล้ว พึ่งกลับมาพึ่งกลับมา
อันนี้ไล่ผึ้งได้มั้งเนี่ยฉีดแล้วผึ้งไป
ใช่เมื่อกี้เขาจมูกด้วย
เกมวัดดวง โอเคครับคนสวนทุกคนครับช่วงเวลาแห่งเกมวัดดวงครับผมใครที่โชคดีโดนวัดดวงจะต้องออกจากงานนะครับซองนี้จะบอกทุกอย่างครับ
ใครฉีดท็อปเฟลถือว่าเป็นการทำร้ายสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติต้องถูกไล่ออกและคนต้องยอมรับออกมาครับผม
คุณทำร้ายผึ้งเหรอครับ
อันนี้ไล่ผึ้งได้มั้งฉีดแล้วผึ้งไป
คุณไม่ได้ไปต่อนะครับไม่ได้เงินเดือนเพิ่ม
บัง
ไม่ได้เงินเดือนเพิ่ม
หากเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากหา
เราขอยึดทุเรียนคืนครับทุเรียนไหนของคุณครับ
ลาก่อนลี่
ลาก่อนครับ
ลาก่อนชักลี่
ทำงานตามปกติครับ
โอเคคิดยังไงตอนนี้ประชุมหมู่บ้าน
เกมแรกวัดดวงแรกมันเกี่ยวกับสัตว์เยอะแล้วในภารกิจอะถ้าอ่านดูดีมันเกี่ยวกับสัตว์แล้วเขาย้ำในกระดาษว่าสัตว์ทุกชนิดคือสัตว์โลกน่ารักห้ามทำลายดูเด็ดขาด
สัตว์ปากเหม็นแค่ไหนก็ต้องดม
ต้องดม คือเราเฮ้ยแต่ว่าบางสัตว์เราก็ต้องห้ามโดนมันนะเช่นหมาห้ามสัมผัสมันเลยแสดงว่า ผู้เข้าแข่งขันต้องตรวจเช็คอยู่เสมอระวังโดนขโมยทุเรียนหายคำว่าทุเรียนหายเนี่ยเขาไม่ได้กลัวเราขโมยกันหรอก
ไม่อันนี้เราไว้ใจกัน
ขโมยนี่ใครขโมย
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ไง
ยืนคุยกันนานแล้วไม่ทำงานนะเดี๋ยวผมจะส่งแม่สาวเซ็กซี่ไปนะทุกคนมาออมอันนี้คือลูกสาวเจ้าของสวนเดี๋ยวผมจะส่งลูกสาวเจ้าของสวนไปนะครับออมแบบไปเดินสวยเซ็กซี่อยู่นั้นสวยเซ็กซี่อยู่นั้น จนกว่าจะมีคนแซว
อ๋อโอเค
แต่พี่จะให้สัญญาณถ้าสมมติแบบปิ๊บก็คือกลับขึ้นมา
โอเค
จำไว้นะใครแซวใครแซวแล้วคนแรก ไป
ไปแยก
อุ้ย
มึงหนีน้องอ่ะ แม่โคนมมานี่หวะ
ไม่ทำงานต้องให้ลูกสาวเจ้าของสวน
ทำงาน
เดี๋ยวเริ่มทำงานแล้ว
ไอ้ทำไมจอดตรงอ่ะ ไปเจอทุเรียนสองลูก
เขาเดินตามไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะถ้ากติกามันเขียนว่าใครหนีคนนั้นโดนออก
เราก็ออกคู่เลยดีกันนะ
ตอนนี้ที่สงสัย2อย่าง1คือใครหนีโดนออกกับ2คือใครพูดหรือสื่อสารกับเขาโดนออกเพราะเขาเป็นลูกเจ้าของถ้าเราไปพูดกับเขาแสดงว่าเราจีบลูกเจ้าของอะไรเงี้ย ว่าอย่างเดียวไม่อยู่นี่
ทำอะไรอยู่เหรอคะ เก็บทุเรียนเหรอ
ลูกสาวเจ้าของสวนไปตรวจเช็คงานนะ
ไม่ได้แดก
ทำไมถึงไม่ตอบอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ปลาปอบลายแดด เราไม่ได้คุยกับเขานะครับแสดงว่าถูกจุดไปเอาของก่อนไอ้ต้อมเฝ้าเดี๋ยวพี่ไปเอาของมา
ไม่เอานะ อะไร นู่นไปนู่นดิ บ้าเปล่า
เขาพยายามถามแสดงว่าห้ามตอบอะไรเขาเลยเห็นปะ นักแสดงเขาแสดงไม่ดี ไม่แหลกกูหรอก
ไม่เห็นจะโดนหัวกู
ฆ่าเพื่อนไอสัตว์
1 2 3 4 5 6เลย2ลูก
ได้กี่ลูกแล้วคะ ทำไมไม่คุยกับเราล่ะ นี่ มันยกบักขึ้นเลยดิ
เฮ้ย ตอนนี้ครับเนี่ยเรียกลูกสาวเจ้าของสวนมาแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับ ฟ้าคะนองนะครับทุกคนต้องรีบเก็บแล้วครับผมอาจจะต้องคัดคนออก นะครับตอนนี้ ผมต้องหาคนที่โชคไม่ดีครับก่อนนะครับ
คุณชอบว่าไงอ่ะ
มี
ดเร็ว
ถ้าปล่อยมันหมด
เกมวัดดวง ช่วงเวลาแห่งเกมวัดดวงได้มาถึงแล้วครับผมผู้ที่จะอยู่รอดในสวนนี้จะต้องมีความแข็งแกร่งพอนะครับแล้วก็ต้องดวงดีด้วยครับผมอ่านดวงให้ชัดครับ
ใครที่แซวลูกสาวเจ้าของสวนคนแรกถือว่าเป็นการเสียมารยาทมากๆคนนั้นต้องโดนไล่ออก
แต่ใครคือคนแรกครับ
ต้องพูด
ว้า ยอดภาพเพย์แบ็คครับผม
แม่โคนมมานี่หวะแม่โคนมมานี่หวะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับคุณต้อมครับคุณต้องออกจากการรับจ้างเก็บทุเรียนนะครับ
หมดทีม
มึงจำไว้มึงคือคนสวนมึงอย่าเป็นโรคจิต
เสียใจด้วยครับ
ไปก่อนในโรคจิต
โรคจิตมึงอะ
ไปก่อนในโรคจิต
โรคจิตมึงอะ
ตอนนี้พายุมันเข้านะเดี๋ยวเราต้องหลบฝนกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาทำงานต่อนะครับได้ครับไปเข้าร่วมกันก่อนเข้าร่วมกันก่อนเดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นไข้กันนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วไปทุกคนทำงานไป
หนังอินเดียเขาบอกว่าอะไรนะให้ค่าเจ้านายถึงจะรวยอะไรทุกอย่าง
อ้าว
เกมวัดดวง
อ้าว
และผลที่ออกก็คือ ใครทำของที่เจ้าของสวนให้หายถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าของสวนต้องโดนไล่ออก
อะไรอะอะไรหาย
เอาล่ะต้องมีคนทำหายมันจะต้องมีคนทำหาย
เฮ้ย
ฝาหลุด
เอาได้ด้วยเหรอ
เอามาตรวจมาเช็คอันนี้ยังอยู่ นะครับอ๋อแล้วของคุณล่ะครับ คุณเอาไปไว้ไหนครับ
มันมีคนหยิบจากมือไปอ่ะ
ไม่รักษา
ไม่รักษานะครับ ขอแสดงความเสียใจ คุณถือว่าไม่ให้เกียรติเจ้าของสวนครับตกรอบครับ ออกจากสวนไปครับ
กูออกเพราะท็อปเฟลเหรอ
คุณไม่ให้เกียรติเจ้าของสวนไปครับเอาทุเรียนของคุณออกไปครับ
มึงเอาลูกใหญ่เลยเหรอ
แล้วกูได้ทุเรียนลูกใหญ่กลับบ้านเหรอวะ
ทำงานต่อเฮ้ย
เราเหลือลูกเดียวแล้ว อีกลูกหนึ่ง
อะไร
ซอฟเฟลอยู่ในกระเป๋านี่ คือผมจะเล่าให้ฟังว่าผมจำได้ว่าผมเอาไว้ในตะกร้าคราวนี้ผมก็เดินไปดู ไม่มีผมก็เลยตัดสินใจไปแล้วว่ามันหาย มันอยู่ในกระเป๋า
ตกรอบแล้วครับขอแสดงความเสียใจด้วย คุณไม่ผ่านงาน
คุณไม่ผ่านงาน
เฮ้ยมาขอข้าวแกงดิ
ตุ๊กตาใครของเขา
เฮ้ย
แปลกนะ
คะแนนเสริมเปล่า ก็ไม่เอา <laughs> ทำทรงเยอะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่ตุ๊กตาจะมาหล่นในสวน
ของเราหรือเปล่า
แสดงว่าแม่ตอนพบ กูจับเอง ตุ๊กตาการ์ตูน
รู้ได้ไง
ทำทรง
จะไปยากอะไรวะ
เราให้
อย่า
ครบแล้ว6 ลูก
คือตอนนี้เขากำลังเก็บกันอย่างขมักเขม้นครับ มา ผมจะส่งนายพรานครับผมไปไล่ยิงนะครับผมแล้วผมก็จะส่งขโมยนะครับไปขโมยทุเรียนออกมานะครับผมสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องรักษาทุเรียนของเขานะครับแล้วก็ห้ามโดนยิงยากมากโอเคไหมไปขโมยทุเรียนออกมาให้ได้เดี๋ยวคุณมีอะไรอยากจะบอกคนทางบ้าน โอ้ยสัตว์
เฮ้ยขโมยด้วยเหรอ เอา
โดนขโมย
งั้นโดนขโมย
โอเคครับ ได้ทุกอุ้ยได้มาหมดเลยครับผม
เฮีย เดี๋ยวผมช่วยมาสงสารว่ะ
ขอบคุณสินน้ำใจของพวกเองสองคนมากเว้ยตัวคนเดียวก็ไม่มีใครช่วยปาดคอตัวเองแม่งเลย ตรงนี้น็อต 1 2
อุ้ย
เขาบอกว่าห้ามทุเรียนตกพื้น
เดี๋ยวผมช่วย สงสารว่ะ
กลับไปกรีดยางที่บ้านเหมือนเดิมดีกว่า
เพราะว่าทีมเขาตายไปหมดแล้ว
เริ่มสงสารเขาเหรอ
มันอู้งานอ่ะ เฮ้ยทำไมอู้งานจัง ไปมาทำงานหน่อยคนอู้เยอะว่ะไป
ตัวคนเดียวก็ยังเล่นกูอีกเหรอเนี่ยแม่ง หมาที่นี่แม่งอันตราย ผมเอามาคืน ผมเอามาคืน
อะไรอ่ะ
ได้ว่ะเรียบ
อ้าวคุณอะไรครับคุณ
ปีนต้นไม้ค่ะเฮีย แล้วหมาบินกะไปบินไปจับเล
หมาชอบ หมาชอบ
หมาหื่นด้วย เฮ้ย ขอแสดงความเสียใจด้วยครับคุณเจนนี่ครับ ไปถ่ายรูปรวมกับเขาหน่อยเป็นที่ระลึกสำหรับพนักงานใหม่มาเก็บ ทุเรียนในสวนนะ ลูกเจ้าของสวนเชิญครับ
ถ่ายรูปรวมหน่อยเร็วเป็นที่ระลึกหน่อยเร็วมีพนักงานใหม่มาที่สวนเนี่ยเร็วใครไม่ถ่ายให้เจ้าของสวนไล่ออกนะ
อ้าว ก็ต้องถ่ายแหละ
ไหนๆกูก็โดนแล้ว คนเดียวเลย คนเดียว
ทำไม
ผมถ่ายคนเดียวเลย
เร็วใครยังไม่ถ่ายโดนไล่ออกจากสวนนะ
ชิดๆหน่อย 1 2 3
เกมวัดดวง จากคนงานที่ขยันขันแข็งและดวงดีที่สุดนะครับ โอเค
เจ้าของสวนเบื่อเพลงว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมากใครร้องเพลงว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นคนแรกต้องโดนไล่ออก
อ้าว ไอ้อัน
อันนี้ไม่ได้ปลาปอบลายแดดว่าเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้อันมาลง ว้ายตายแล้ว
ใครหยิบตุ๊กตาศักดิ์สิทธิ์ ใครหยิบตุ๊กตาศักดิ์สิทธิ์ในสวนถือว่าเป็นลบหลู่ต้องโดนไล่ออก
อ้าว
ตุ๊กตาคือไอตัว
ไอ้นี่หยิบ
จับเอง ตุ๊กตาศัตรู
ฉันไม่รู้อะไร
ไอ้อันหยิบ
ตายสอง
ปีแล้ว
ใครที่แตะเนื้อต้องตัวหรืออยู่ใกล้ลูกสาวเจ้าของสวนขณะถ่ายรูปมากที่สุดจะถือว่าเป็นการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมลับหลังเจ้าของสวนจะต้องถูกไล่ออก
อ้าว
ผมถ่ายคนเดียวเลย
ไอ้บ่ได้เป็นหยังไอ้แกงกระดอ
ไอ้อัน ไอ้อันอีกแล้วตายแล้วมองพุทธ
ขอแสดงความเสียใจด้วยคนงานนั่นไม่ได้ไปต่อเงินเดือนไม่ได้ขึ้นนะครับ
ลมใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
คนงานเหลือเวลาไม่กี่นาทีแล้วครับจะค่ำแล้วนะครับรีบทำงานให้เสร็จนะครับผมหาทุเรียนที่ดีที่สุดของจันทบุรีนะครับไปทำงานต่อครับผม
แต่ครบแล้วดิ
อ้าวหนูยังไม่ครบเลย
ไปเดี๋ยวช่วยเลยกี่ลูกอะ
อีกลูกเดียว
ไปดิ
ลูกนั้นน่ะใหญ่สุดแล้ว
เออว่ะเออใช่ลูกนั้นแหละใหญ่สุด
ปอไปรับ
โอเค
แล้ว
ครบแล้ว
ช่วยปอยกหมดเวลาพอดี
หมดเวลา
ไป
เย้
ค่ำแล้วค่ำแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ มาวัดกันนะใครจะได้โบนัส
ไม่ช่วยหน่อยเหรอโอ้
แล้วเราได้ครับผมสำหรับคนที่จะเงินเดือนเพิ่มในครั้งนี้นะครับนี่คนที่ชนะนะครับจะได้รางวัลเงินโบนัสพิเศษนะครับผมนี่ คนที่จะตัดสินไม่ใช่ผมนะครับเจ้าของสวนนะครับช่วยวิเคราะห์ทุเรียนครับพี่ปุ้ยครับผมเชิญครับนี่
ภาพรวมอาจจะชอบอะไรที่ใหญ่ๆแน่นๆ แต่คือว่าเปอร์เซ็นต์มันจะต่ำ
เปอร์เซ็นต์ต่ำหมายถึงว่าเรื่องอะไรฮะ
เปอร์เซ็นต์แป้งความแก่
อ๋อ ความแก่อาจจะยังไม่ถึง
ใช่
ใช่ไหมฮะไปอันต่อไปครับ
นี่อาจจะออกตะมุตะมิหน่อย อาจจะเปอร์เซ็นต์โอเคครับ
เฮ้ย
เอาละเว้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยปุ้ยบอกว่าเฮ้ยอันนี้มีแววมีแววฮะมาดูตัวนี้
โอเค
ใช้ได้
ชอบอะไรอวบๆ
ให้พี่ปุ้ยเลือกก่อนครับกองไหนคืออันดับ2ของวันนี้ครับ ตึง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 เฮ้ยกองนี้อันดับ2นะครับ
ดีๆอาจอันดับหนึ่งก็ได้
กองนี้อันดับ2นะครับกองที่ได้อันดับ1นะครับนั่นก็คือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะฮะไม่จำเป็นต้องลูกใหญ่นะครับทำไมฮะทำไมครับพี่ปุ้ยพูดเลยฮะ
แกหมด3ลูก
ภาพรวมแก่หมด3ลูกคือเลือก
เปอร์เซ็นต์ได้
เปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับคือผู้ชนะได้โบนัสในวันนี้ไปครับผม แล้ววันนี้ครับผมก็ได้มาลองทำอาชีพเก็บทุเรียนในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่ปุ้ยนะครับเจ้าของสวนในวันนี้แล้วก็จากเพจสถานีทุเรียนภูผานะครับผมก็ทำให้เราได้มาลองทำอาชีพนี้ในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าสนุกสนานนะครับทุเรียนทั้งหมดที่เราตัดมาในวันนี้นะครับเราก็จะไปฝากคนที่สตูนะครับผม อย่าลืมครับอยากให้พวกเราไปทำอาชีพอะไรที่ไหนครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ